เย่มาแล้ว ได้บัตรแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่โรงละครนะครับคณะศิลปกรรมศาสตร์ของเรา
ฮัลโหล วันหยุดสุดสัปดาห์การมาดูละครเวทีนะคะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่
เล่นหน่อย
3 แล้วครับคุณ แล้วก็กุหลาบปากซัน The Musical ของเราเนี่ยเดินทางนะครับมาถึงปีที่ 11 แล้วครับ
อันนี้ก็คือเป็น บัตรละครเวทีของเรานะคะ เรื่อง
และปีนี้นะครับพิเศษ
กุหลาบนะคะ
พิเศษสุดสุดพิเศษครับก็คือ
แสดงอยู่ละครเวทีคณะศิลปกรรม
เรามาทำการแสดงที่ FA Theater
อันนี้ก็คือบุคคลที่มาดูละครเวที แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ คนจองบัตรนะคะ สบาย
คอมพิวเตอร์ปี1สมจิตรับบทโดยวิฟินสังคมปี1เอ็ดดี้รับบทโดยจอร์เจอร์ไทยปี1จันสมัยรับบทโดยสตรอเบอรี่คณิตปี1พ่อเหี่ยงคำรับบทโดยบิวไทยปี1เดือนดาวรับบทโดยเอสโซไทยปี1ครับ
อ๋อแต่ตัวนี้จะไม่มีใช่ไหมจะไม่มีรอย ใช่
เราไปเดินเปิดท้ายค่อยแบบว่าถอดแมส
ใช่ ตอนนี้ก็คือ
ตอนแบบว่าแนะนำคลิป
วันหยุดพักผ่อนของเรานะคะ เราก็จะ มาพาสบายทิพย์มาซื้อของจากที่หายหน้าหายตาไปนานก็จะได้ลง vlog แล้วนะคะทุกคน
มาจากกันวันค่ะ
ใช่แล้วจะมีการได้ลง vlog แล้วนะ วันนี้เราจะมาดูรอบตั๋วหนัง แต่ว่าถามว่าเราจะดูไหม ก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่ก็คือรอบตั๋วหนัง ลายา
엉클어진 방 침대에 누워 핸드폰만 보며 또 하루를 보내. 오늘 같은 날 산책이라도 다녀올까. But I feel so lazy. Yeah, I'm home alone all day and I got no more songs left to play. Baby, 난 널
วันนี้ก็จะแวะมาซื้อของ กับคุณครู เหมือนเดิม ช็อปต่างๆ
ไม่ได้ตา
มาแล้ว อีฉันจะได้มาใช้กับอันนี้ เย้ มาจ้ะ
I wish I could take your pain, take your pain. Dealing with some things I never seen in life. Hurting, but it don't show on the outside. Then repeat it every day. You're my lady, you're my baby. Anything you got is mine, got is mine. So the next time you don't feel right,
ยืมปลั๊กหน่อยค่ะ
มันจะมีชั้น วันละ
ain't gonna be a next time. I'ma take the pain and trade you for some better days, maybe a better life.
I'm waiting in the corridor. Will you come home? You make these eyes when you walk through the door, so save them on. And I'll be your baby, I'll be your baby tonight. You know I'll be your baby, I'll be.
อันนี้ก็คือเวรบ่ายนะคะ คนมาเปลี่ยนเวรเราวันนี้ สถานที่ทำงาน น้องเบสเลิกงานแล้ว เลิกงานเลิกงาน อันนี้ก็คือเป็นมะยงชิดแช่แข็งนะคะ ก็คือปอกอีฉันปอกเปลือกนะ มันเป็นมะยงชิดแบบลูกเล็กๆ ให้ฟีลลิ่งเหมือนกินแบบ กินไอศกรีม มันจะแข็งๆนิดนึง
So anything you got is mine, got is mine. So the next time you don't feel right, ain't gonna be a next time. I'ma take the pain and trade you for some better days, and then you get a better life than you've ever had.
It's been a day, stressing out like crazy. Just wanna be lazy with my girls. It's been a day, we gonna get wavy.
คิดเลยครับผม
Wake up to you in the morning. Like your body don't know how to hold me. Maybe I can't stay. Got so many battles that I need to fight. Feel it with you every time it isn't feeling right. I wish I could take your pain, take your pain. Dealing with some things I never seen in life. Hurting, but it don't show on the outside. And repeat it every day.
I've been wasting my time on girls that ain't you, girls that ain't you. I'm guessing I was too scared, baby. Maybe I just thought you'd say no.